ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับรายการ Shalonfirst CH ผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่มที่ เสี่ยงติดคุกนะทุกคนนะ ก็จะมาเล่นเกม Escape FishStop สาม ดี ผมทุกคนนะมาตอนนี้ผมเราผมก็อยู่ตรงหน้าเกมเรียบร้อยผมทุกคนนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ใช่วะเดี๋ยวผมขอเบาเสียงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะใช่เหรอวะ แน่ เพลงคุ้นๆไว้ทุกคน ทำไมเพลงมันคุ้นจังวะ ไปไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะติดคุกมากำแพงสีขาวงั้นเลย กำแพงสีขาว ไป ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของทันใดนั้นเองก็มีรถตู้มาจอดข้างฉัน มีชายชุดดำสองคนวิ่งลงมาจากรถคนหนึ่งรวบตัว ฉันอีกคนเอาถุงมาคลุมหัวฉันและทุกๆอย่างก็มืดลงไปฉันรู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในที่ที่ที่ไม่คุ้นเคยซะแล้ว อ่า ฮะ W A
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที
ว้าว
ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น พอฉันลองเปลี่ยนเพลง คุณก็ตื่นทันที
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเธอเป็นใคร
ลืม ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา
อือฮึ
สวัสดี ฉันชื่อปรีดา ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้ และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง คนอย่างคุณสมควรจะถูกกำจัดให้หายไป แต่ไม่ต้องห่วง
ยังไงวะ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจึงมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับคนอย่างคุณ นั่นก็คือ การปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์
เอ๊ะ แต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
นี่คุณไม่รู้ตัวเลยหรอว่าคุณทำอะไรลงไป หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกผิดกันแน่ เอาเถอะ ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้ วันนี้คุณไปซื้อไฟแช็กที่ร้านขายของชำ
อือฮึ
แทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของนายทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง
ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
ฮะแค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ เออ
แค่งั้นหรอ คุณคงไม่ได้รู้สึกผิดเลยสินะ ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
อ่ะฮะ แค่ซื้อไฟแช็กก็โดนจับด้วยเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ มาทุกคนนะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลว่าสั่น มันจุดไฟกัน อ่า โอ้เสียงเท้าก็ดังเหลือเกิน โอเค ห้องน้ำมีอะไรป่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เปิดไฟก่อน โอ้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดไฟก่อน อ่า ไม่มีชักโครกให้เกหรอก อ้าว <coughs> ยังไงกุญแจ เปิดอะไรได้ไหมไม่ได้เนาะ <coughs> โอ้โห แล้วปิดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่เสียงปิดประตูมันคุ้นๆจังวะ ไม่เป็นไร มา <coughs> เลื่อนยังไง โอเค ฮะ คืออะไร
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
ขอคิดแป๊บนึง อ่าเปิดไฟก่อน ไม่มีอะไรด้วย เก็บได้ไหมไม่ได้ เอิมไม่มีอะไรที่เก็บได้เลยเหรอเนี่ย อันนี้ก็ล็อกอีก โอ้โห มีกุญแจให้เก็บอีกไหมผมจะได้อ่ะงั้นผมจะลองเปิดห้องนี้ดู มีอะไรให้ผมเก็บเหรอทุกคน อุ้ย เดี๋ยว มาได้ไงเนี่ย ฮะ ลาตีจ๋าคนละเกมวะเนี่ย เออเจะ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  จึก พอถึงมัวซัวแล้วกูนี่ อุ้ยนี่ไงข้าวสาร โอ้ลาตีเอ้ย ก็ยังไม่จบนะ เออไปเถอะไปไปเถอะ เข้าไปใหม่ดิ อ่ะปิดให้ด้วยอ่ะ เจอกันนะบ๊ายบาย อย่างชอบเลยทุกคน วิ่งกดชิปเพื่อวิ่งใช่ไหมอ๋อนี่ไงกดชิปเพื่อวิ่ง มามันล็อก มันล็อกโอเค มืดเลยเลยนะเนี่ยกดไฟก่อน โอ้มันมืดเลยอะทุกคนดูดิ ขออภัยผมในเสียงรบกวนผมคือมันจะมีแบบรถติดถนนนิดนึงผมก็นะ มานี่ข้าวสาร โอ้มืดด้วยเลยนะปิดดับทำไมล่ะ ไฟกันไฟกันมืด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 นี่ไงข้าวสาร เก็บไป ว้าว แล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย เข้าได้ไหมสะอาดเหนือเข้าได้ไหม ไม่ได้เนาะ นี่ไงมีทางลงอยู่ โอ้ควันลงไม่ได้ทุกคน รู้สึก ไปหลังนั้นอุ้ย มือหัวไปคลิก โอเค เปิดไป อือหืออะไรวะเนี่ย
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม
อือฮึ
มันคือลิฟต์
เหรอ
แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม
อ่า
นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
แล้วไง
อ๋อ เออแล้วไง
เปล่าหรอก แค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว
อ้าว
คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่
อ่ะฮะ ยังไง
เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
เลอ
แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
ใช่เหรอ โอ้ ว้าว เสียงยังดังเลย
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ สัตว์
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยว
กษัตริย์
ไม่มีทางหรอกน่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
หึหึ
ฮือฮือด้วยฮือฮือด้วยโอ้ดิ
เอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
ไปไปไปขึ้นลิฟต์กันเลยละกันไม่มีใครตามมานะ อ่าโอเคไม่มีใครตามลงมานะ
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม
ได้
ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น
อ่ะฮะ
และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้
อยู่แล้วไม่ต้องชม
และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก
ยังไง
แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้โห
เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น
อือฮึ
วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์
ฮะ
เชื่อฉันนะ โดนกัดแค่นิดเดียว
อือ
ไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวก็ตาย
อ้าว โอ้โหโผล่มาที่ไหนวะเนี่ย อ่าฮะ บับเบิ้ลที โอเคว่าประมาณเดี๋ยวเราไปได้ก่อนละกัน สีพระคารโอเคนี่ไง มีมีอะไรไหมมีอะไรให้เก็บไหมไม่มีนะไป ไปกันหน่อยละกัน อุ้ย สเปคบาร์บอลด้านหลังโอเค มาจากไหนวะเนี่ย เข้าได้ไหม โอ้ล็อก ไอ้ห่า เออนี่ดู checkpoint เดี๋ยว เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคน เสียงอะไรวะ อู้เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
มีปัญหาเข้ามาครั้งใหม่เสมอ เธอคือแรงพลังแรงใจให้
นี่ไงทุกคน
เพื่อเธอยิ้มจากเธอรู้ไหมคือสุขของฉัน
เฮ้ยอุ้ย โอ้ยเดี๋ยวบักตู ไม่นะ เรียนหนีกันมาเนี่ย เดี๋ยว มึงมาอย่างนี้เหรอ โอ้ลุงยอมตายอย่างนั้นน่ะ โอ้โห คือผมต้องวิ่งยังไงวะ ผมต้องวิ่งไงวะทุกคน นะ ไม่รู้ผมต้องวิ่งไงวะ อ่ะ กินข้าวแล้วไปเกิดใหม่แล้วกัน ไป โอ้โหยังชอบเลยนะ มันจะอยู่ฝั่งไหนวะทุกคน ลืมจุดตะเกียง โอเค เสียงมันหายไปแล้วนะ โอเคเก็บไป นี่ไง อย่านั่นอย่ามานะ ประตูหายต่างหาก เปิดก่อนเปิดก่อน นี่ไง คีย์ไม่มีอะไรตรงนี้ เดี๋ยว คีย์ปิด โอเค มีตู้ตรงนี้ โอเค ซ่อนไป
ในตู้งั้นหรอ
ใช่
น่าสนใจดีนี่
อือฮึ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
น่าทำไมอ่ะ เดี๋ยว ชั่วพริบตาที่ขาของฉันก้าวเข้าตู้ฉันก็รู้สึกได้เลยเลยว่าพื้นที่รอบรอบข้างฉันนั้นเปลี่ยนไป อ่า แค่นี้เหรอ งั้นแหละ งั้นเดี๋ยวเราผมมาดูคลังแสงกันแล้วกัน อะไรผมยังไม่ได้เลย นอน ซอมบี้ประยุทธ์ ซอมบี้ประยุทธ์ประยุทธ์ธรรมดา มีสมองเพียง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ เหมือนประยุทธ์สายพันธุ์อื่นๆ นอนจะได้ยินเสียงคุณถ้าคุณกำลังวิ่งอยู่ เมื่อคุณอยู่ใกล้ๆนั้นหัวใจคุณจะเต้นตึกตึกตักตัก อ๋อ ไป เกมหลักเลยผม ผมยามเสียงลมไป ระเบียงยามพลบแว่วเสียงเรไรมา หลังจากที่ฉันพยายามหลบหนีจากมัน ฉันก็ถูกเทเลพอร์ตมายังที่ไหนสักแห่ง สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความมืดและเขาวงกตอันซับซ้อน ฉันได้ยินเสียงของพวกสัตว์ประหลาดอยู่นอกโถงทางเดิน เสียงของพวกมันฟังดูน่ากลัวมาก ฉันต้องหาทางหลบหนีออกไป ถึงแม้ว่าจะอันตราย แต่นี่เป็นทางเดียวที่ฉันจะรอดชีวิต อ่าฮะ โอเค ไป เรามาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
สวัสดีอีกครั้ง
มีหน้ากาก สวัสดี
เฮ้ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณได้พยายามหลบหนีจากโปรแกรมปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์ คุณจึงต้องถูกลงโทษ การลงโทษนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต
อือฮึ
และแน่นอนเราต้องการอย่างนั้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน
นี่มันไม่ตลกเลยนะ
อือฮึ
ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
ใช่ มันไม่ตลกเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง
เฮ้ย แล้วต้องไปทางไหนวะ ไปทางนี้เหรอ โอ้โห ทางดูมืดมิดมากเลยอะ ไปห้องนี้ก่อนแล้วกัน เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน อ่า แล้วทุกที่เรา เราผมก็ต้องการความสว่างกัน มีกุญแจ กุญแจสองอันมีอะไรไหม มาห้องนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปห้องนู้น ประตูอย่างนั้นเลย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีไฟฉายอันเดียวอะ ทำไมผมเก็บ ไปก่อน ไปก่อน เออฮะ ปั๊บ อืม มา สาม ไฟฉายได้อีกแล้ว ว่านะมันเปลืองมากเลยนะ ผมว่านะ เนี่ย ไฟฉายผมมีอันเดียวแหละ โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย สิบอัน คืออะไรวะ ในทางนี้ ไม่เดี๋ยว มีได ไดไม้อยู่นี่อันนึง โอเค ไปก่อนละกัน ยังไงถุงข้าว อือฮึ เดี๋ยวนะ ไม่เสียงมันอยู่ อยู่แถวนี้วะ
ผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่าง
ฮะ เหรอ
และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้ม
เฮ้ย
ขยายตัว
เฮ้ย
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
เฮ้ย
ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อย่านะ อย่าเด้อ
ของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
น่ากลัวว่ะทุกคน
ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี
โอเค ลุงไปละ ลุงไปผมก็ไปว่ะ ลงไปทางนู้นเมื่อกี้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามามาทางนี้ โอเค มีอะไรไหมอุ้ยเดี๋ยว โอเค เอ้าทำไมมีไฟฉายผมเก็บไปแล้วด้วยดิ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อเข็มทิศ ผมว่านะอันนี้มันมีประโยชน์แล้วทุกคน มันก็แค่วางไว้กับพื้นอะทุกคน เอาไปทำไมไม่รู้ อันนี้เราเอานี่ก่อนโอเคเปิดไฟ ไป เดินต่อกันเลย มา เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเสียงเด็กร้องเลยทุกคน ตอนนี้เหรอ
สวัสดีครับ
อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
เดี๋ยว เด็กชายประยุทธ์เอิ่ม
สวัสดีครับ
ไม่
ผม ชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
ตู้
สวัสดีครับ
หลบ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 ไปไอ้ตู้
ชายประยุทธ์จันทร์โอ
ซ่อนโอเค
สวัสดีครับ ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
โอ้กูอย่างชอบเลย
สวัสดีครับ ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
อ่าอ่า
จริงใจเป็นคนตรงๆครับ
เด็กชายประยุทธ์ เล่นกูแล้วไง กินก่อนโอเค น้ำสไปร์ไม่ไว้ทำไมอ่ะ ล่ะ ซอมบี้ประยุทธ์ตัวน้อย หลอนเลยทุกคน ไดนาไมต์เอาไว้ ไว้ทำไมวะ ไม่รู้เอาเก็บไว้ก่อน ล็อกอ่ะล็อกล็อกล็อกก็ไข โอเค ยังไงข้าวทุกคน โอเคสองได้สองถุงแล้วทุกคน ล็อกหมดเลยอ่ะ
การความรุนแรงที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวนะ
พื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล และพื้นที่ต่างๆของประเทศ
ปิดก่อนปิดก่อน
ในหลายพื้นที่ เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง
ข้างในวะ
และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว้
โอ เดี๋ยวเดี๋ยว
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อยู่ข้างในวะเนี่ย
ของประชาชน
เหรอ โอ้
เพื่อให้สถานการณ์
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เอิ่ม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหมได้ไหมเก็บไปอ่า เอาไว้ระเบิดลุง โอเคเราได้ข้าวมาสอนแล้วผมทุกคนนะไปต่อกันเลย นี่ไงทุกคนเสียงใกล้เข้ามาแล้วอ่ะ ร้องจังไหนวะน่ะ อย่าร้องนะอย่าร้องนะ อย่าร้องจะตูจ๋า ข้าวสารอยู่ตรงนั้นหนึ่งถุง จะร้องทำไมลูก เดี๋ยวเราเก็บข้าวสารก่อน โอ้ดูเดี๋ยวมันร้องทุกคน อันไหนอันหนึ่งฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคยัดไป โอ้ติด ไปฝั่งนี้ก่อน อย่ามานะตู่นะ อย่ามานะขอร้องนะเลือดจะหมดตัวนะทุกคน ฝั่งนู้นใช่ไหมจัดไป เราเดี๋ยวเราใช้ไฟฉายก่อนแล้วกัน เสียงอยู่แถวนี้วะทุกคน
กรุงเทพมหานคร
ปีผ่านปีเท่าไรที่
โอ้
และพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ
เราได้ร่วมกันฟันฝ่ามีปัญหาเข้ามา
เดี๋ยวนะ
ผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสีย
ครั้งใหม่เสมอ
ตู้
ชีวิต
เธอคือแรงพลัง
ได้รับบาดเจ็บ
ตู้
แรงใจให้
และเกิดความเสีย
ไอ้
ฉัน
ตู
หายต่อทรัพย์สิ
สู้เพื่อ
้ตู้
นต่าง
เธอเพียงแต่เธอรู้ไหมคือ
อยู่ในตู้นี่ไงตู้ ตู้โอเคซ่อน
และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว
อือหือ
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
เกือบแล้วไหมล่ะ
ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่น
นี่คืออะไรเอ่ย teleport เหรออ่ะ teleport ไปแล้วกัน ไม่เห็นมีข้าวเลย คืออะไรเออเดี๋ยว สมุนไพร โอ้โห
ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความ
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้ร่วมกัน
จึ๊บ
และเหตุการณ์ดังกล่าว
ฟันฝ่ามีปัญหาเข้ามาครั้งใหม่เสมอ
มีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัย
อืมสวัสดีวันอาทิตย์เลยนะลุง ลุงไม่ต้องทักทายผมก็ได้เกรงใจ
ชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว
สวัสดีวันอาทิตย์ก็มานะทุกคนนะ
กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
ไปเอาไป
ประชาชนในชาติเกิดความรัก
เราต้องหาข้าวก่อนลุงตู่ไปไหนวะน่ะ
เดียวกับผู้ที่ผ่านมา ตลอดจน เพื่อเป็นการ
ลุงหายแล้วทุกคน โอเคไปก่อนตอนนี้ลุงไปละลุงไม่น่าจะกลับมาละ ลุงไปทางไหนวะ เดี๋ยวเรา แปลงนี้ดูผมดูกันนะ โอเค ไม่มีถุงข้าวในเลย โอเคสไปซ์ เดี๋ยวนะเราไม่มีที่นิ้วอะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราล่อไดนาไมต์ลงมาตรงนี้ไหม ไม่เสียงอยู่อยู่เดี๋ยวนี้วะทุกคน
รวมทั้ง ชาวต่างประเทศที่พำนักอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทย คณะรักษาความสงบแห่งชาติจะได้ให้ความคุ้มครอง และขอยืนยันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมทั้ง
ตอนนี้ลุงตู่อยู่ฝั่งนู้น
ราชอาณาจักรไทย
ก็เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้
กับองค์กรต่างประเทศต่างๆ
เราไปทางไหนที่เรายังไม่ได้ไปบ้างวะ โอ้กระสุน โอ้ห้องโถงใหญ่ซะด้วย กุญแจ ทิ้งเลยวะทิ้ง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 
ประกาศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวนะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล
ผมไม่น่ายิงปืนเลยทุกคน
และพื้นที่ต่างๆของประเทศในหลายพื้นที่ เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่าง
ถ้าลุงจะเปิดอย่างนี้นะ ลุงเข้ามาเลยก็ได้ผมไม่ว่าอะไรนะลุงนะ
และเหตุการณ์ดังกล่าว โน้มขยายตัว
โอ้โหถ้าเข้าอย่างนี้นะ
อาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
คนละเครียดจริงๆเลย อือ
ของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ประชาชนในชาติเกิดความรัก
ตอนนี้เหมือน ลุงเหมือนจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือเปล่า ใช่ลุงอยู่ฝั่งซ้าย
เดียวกับที่ผ่านมา
ผมมาอยู่กับลูกลุงตู่น้อยเนี่ยลุงตู่เบบี้เนี่ย
ตลอดจน เพื่อเป็นการ โครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม
งั้นแต่เราล่อลุงมาฝั่งโน้นแล้วกัน
เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วย กองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเรือ
เออ
กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจ ในการปกครองประเทศ
เดี๋ยวนะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก สามสิบ เป็นต้นไป ทั้งนี้ขอให้ประชาชนทุกคน
จะรอดไปเนี่ย
สงบ ดำเนินวิถีชีวิตและประกอบอาชีพ
มันจะรอดอยู่แหละมั้ง
และเหตุการณ์
นี่ไง
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้ร่วมกันฟันฝ่ามีปัญหาเข้ามาก็
มีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ
ว้าว ว้าวไป
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
แรงพลังแรงใจให้ฉันสู้เพื่อเธอยิ้มจากเธอรู้ไหมคือสุขของฉัน
ของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
อุ้ย
ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับช่วงที่ผ่านมา ตลอดจนเพื่อเป็นการ
แล้วประเด็นคือผมจะกลับไงทุกคน กูจะกลับไงกูมีกัญชาอยู่ในตัวเดี๋ยวตอนนี้
ความ กับทุกพวกทุกฝ่าย
เครียดว่ะ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วย
ผมกลับไงวะ
กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงาน
ยังไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
มีความจำเป็นต้องเข้า อำนาจ
แล้วเราไปทางไหนทุกคนทางทางนี้เหรอ เดี๋ยวเรามันไปก่อน เราต้องหาทางไปก่อนด้วยทุกคน เรามาทางตันหมดทุกคน
ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
หัวใจเต้นเลยทุกคน
ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อือฮึ
ของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
นี่ฟังไหนวะ
ประชาชนในชาติเกิดความรัก ความสามัคคี
ใช่ป่าวะตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหม ใช่แล้ว หรือเปล่าวะ เนี่ย ใช่ไหม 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 เอ้ยนี่ไงทุกคน เราเจอทางออกแล้วผมตอนนี้นะอืมไปหนีกันเลยละกัน ตอนนี้เราต้องระวังหลังยิงสูงเลยทุกคนนะ ปิดตัวปิดตัวก่อนปิดตัวปิดตัวเออ นี่วางถุงข้าวไปทุกคนนะ มา
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้ร่วมกันฟัน
เฮ้ย อะไรตัวอะไรมา อุ้ยโอ้โห
มีปัญหาเข้ามาครั้งใหม่เสมอ
เดี๋ยว
เธอคือแรงพลังแรงใจให้ฉันสู้เพื่อ
เอ้าเอ้าเอ้า อีกแค่นิดเดียวจะก็จะถึงทางออกอยู่แล้วเชียว แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างปืนก็ได้พังลงและตัวฉันก็ได้ร่วงหล่นลงไปดำดำดิ่งลงไปสู่ความมืดมิด อือฮึไปต่อ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปลาไปก่อนผมใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยผมจะเจอกันใหม่ที่หน้าผมสวัสดีผมขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เราก็อย่าลืมกดไลค์ผมเพื่อที่ อี พี อะไรอะภาคเนี่ยผมรู้กันนะเนี่ยผมภาคที่สามผมนี่ผม หุบเทวหรือโหดผมก็จะได้มา เป็น อี พี ต่อไปผมโอเคผม บ๊ายบายผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กันดีนะเดี๋ยวผมจะมา cast ต่อผมกันนะ วันนี้ขอสักประมาณห้าไลค์แล้วกันนะทุกคนนะไม่ขออะไรมากขอห้าไลค์ผมทุกคนนะ บ๊ายบาย เพลงเพราะมากเลยเนาะ เจอกัน